รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าอีกครั้งนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของการที่ในยุคนี้เนาะมันมี AI เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Google AI ทีนี้หลายๆคนน่ะอาจจะเอาพวกข้อธรรมต่างๆ หรือว่า แม้แต่การฟังธรรมะที่ใช้ AI generate แล้วก็มาพูดให้เราฟังเนี่ย มันจะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็แพร่หลายกันมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ฟ้าอยากจะมาเตือนทุกท่านในที่นี้เลยนะ คือถ้าใครที่มีจุดประสงค์ในการศึกษาธรรมะที่มันเป็นธรรมะจริงๆ ที่ใช้เพื่อการหลุดพ้น ที่มีเป้าหมายเพื่อที่เราจะเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ใช่แค่ในแง่มุมของการนำธรรมะมาปลอบใจเรานะ คือฟ้าลองไปฟังหลายๆช่องมาเหมือนกัน ที่เป็นช่อง AI บางช่องก็มีการคัดกรองเนื้อหาดี แต่ว่าในหลายช่องเลยแหละที่มีการใช้ AI นำมาสอนธรรมะในเชิงที่มันยังคงมีความเป็นตัวตนของเราตัวเราอะไรอย่างนี้อยู่ โดยเฉพาะพวกธรรมะที่เขาจะชอบพูดให้เรารู้สึกว่ามันตรงกับเราจังเลย แล้วพูดเหมือนในเชิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ มีบุญมาก เพราะมีสิ่งนี้มีบุญมากอะไรแบบนั้นน่ะ คือพอฟังแล้วถ้าใครที่เขาไม่ได้รู้จักธรรมะที่มันเป็นธรรมะชั้นลึกหรือว่าเข้าใจกลไกการทำงานของธรรมะของสิ่งที่มันเป็นสังคตธรรมจริงๆเนี่ย มันก็จะทำให้เคลิ้มไปกับสิ่งเหล่านั้นได้ ทำให้เกิดนันทิความเพลินได้ แล้วในหลายๆช่องที่มีการพูดถึงความเป็นเราของเรา เช่นจิตของเรา หรือว่า ตัวตนของเราที่แท้จริง หรือในบางที่ที่เขาสอนในเชิงของอานาปานสติที่ถึงขั้นการสลัดคืนแล้ว แต่เขาพูดการสลัดคืนในเชิงที่เป็นการสลัดคืนสิ่งเศร้าหมองอื่นๆ แต่ก็ยังเหลือเพียงตัวเรา คือความสลัดคืนจริงๆอ่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะ ไม่เหลือความเป็นตัวตนอยู่ในการสลัดคืนแล้ว เพราะว่าจะสลัดคืนออกไปหมดทุกอย่าง ทีนี้ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณด้วยในการที่จะเข้าไปฟังธรรมะที่อาจจะมีใครมาสอนหรือว่าถูกเจเนเรตด้วย AI ยังไงก็อยากจะให้ทุกท่านเข้าไปตรวจสอบในพระไตรปิฎกในส่วนที่มันเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย อย่าคิดว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่า จนกว่าเราจะได้ตรวจสอบแล้วว่ามันตรง มันสมควร หรือว่ามันสามารถลงกันได้กับคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำข้อธรรมะไปปรึกษา AI คือตัวฟ้าเนี่ยได้ลองแล้วว่ามันมีข้อบกพร่องหลายๆอย่างมากๆ อย่างเช่นในกรณีที่ฟ้าเพิ่งทำคลิปไปล่าสุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องพรหมวิหาร 4 เทียบกับฌานแล้วก็การเข้าถึงความเป็นพรหมเนาะในแต่ละขั้น พอเราลองไปให้ AI เนี่ยช่วยรวบรวมข้อมูลให้หน่อยเกี่ยวกับสิ่งนี้ปรากฏว่า AI รวบรวมข้อมูลมามั่วมากเลย คือถ้าสมมติว่าใครที่ไม่รู้ไม่เคยผ่านตาไม่เคยอ่านพระสูตรเยอะๆเป็นพันๆหมื่นๆมาก่อนจะไม่รู้เลยว่ามันแปลก ทีนี้พอฟ้าเห็นว่ามันแปลกฟ้าก็ยังไม่ได้รับรองว่าสิ่งที่ AI นำมาให้อะมันคือสิ่งที่ผิดฟ้าก็เลยไปนั่งค้นหาตรวจสอบใน เว็บสืบค้นของพระไตรปิฎกโดยเว็บหลักๆที่ใช้ก็จะเป็นอิทิปิฎกะเลยทีนี้พอเข้าไปสืบค้นแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่ AI มันนำมาให้เราอะมันไม่ถูกต้องแล้วนะเราก็เลยลองโยนพระสูตรที่มันเป็นพระสูตรเต็มอะของเนื้อหาของพรหมวิหาร 4 กับฌานที่เข้าถึงความเป็นพรหมโลกในแต่ละขั้นไปให้ AI ตรงนั้น พอ AI ได้รับข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลตรงๆแล้วจากฟ้าปุ๊บ AI ก็ถึงขั้นขออภัยเลยที่ให้ข้อมูลผิด คือโดยความที่ยกตัวอย่างใช่ไหมเนื้อหาข้อมูลมันจะเป็นประมาณว่าตัวการเจริญเมตตาเนี่ยสามารถเข้าถึงความเป็นพรหมกายิกาได้ ถ้าเจริญเมตตาโดยไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละก็จะเข้าถึงความเป็นพรหมได้ แต่ตัว AI บอกว่าเมตตาเนี่ยสามารถเข้าถึงพรหมกายิกา อภัสรสุภกิณหะเวหภละได้หมดเลย แต่พระพุทธเจ้าจะแบ่งแยกไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่าเมตตาถ้าไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละก็ต้องไปเป็นพรหมกายิกาใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นกรุณาก็จะเป็นอภัสระมุทิตาเป็นสุภกิณหะ แล้วก็อุเบกขาเป็นเวหัพละ ก็คือจะแบ่งอย่างนี้ชัดเจนเลยจะไม่ได้พูดรวบแบบที่ AI สรุปมา แล้วอีกเรื่องนึงก็คือที่ AI เนี่ยมีความคลาดเคลื่อนมากๆ ที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดก็คือเรื่องตัณหา3 ทุกคนลองเข้าไปคุยกับ AI ตอนนี้เลยก็ได้นะ บอกว่าลองอธิบายเรื่องตัณหา3ให้ฟังหน่อย แล้ว AI อ่ะก็จะพิมพ์ตอบกลับมาว่ามันจะมีกามตัณหา อันนี้เขาอธิบายถูกนะ แต่ภวตัณหากับวิภวตัณหา อันเนี้ยไม่ใช่แล้ว คือ AI จะบอกเราว่าภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็น เหมือนแบบอยากรวย อยากร่ำรวย อยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ อยากเป็นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าวิภวตัณหาคือความไม่อยากมีไม่อยากเป็น คือเช่นไม่อยากเป็นคนจน ไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้หรืออะไรแบบนั้นอะ ซึ่งจริงๆแล้วอะไอ้พวกสิ่งเหล่านี้มันยังอยู่ในหมวดของกามตัณหาอยู่เลย คือกามตัณหาอะมันเป็นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับทางโลก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือแม้แต่การวิตกในเรื่องของสิ่งเหล่านั้น อย่างการคิดว่า อยากเป็นคนรวย อันนั้นน่ะถามหน่อยว่าการเป็นคนรวยมันมีเหตุมาเพราะกามหรือเปล่า อย่างการที่พระพุทธเจ้าตรัสโทษเกี่ยวกับกามเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องที่จะต้องออกไปทำมาหากินตากลมตากแดดถูกยุงกัด หรือว่าแม้แต่การรบราฆ่าฟันเนี่ยก็มีเหตุมาเพราะกาม การที่อยากเป็นคนรวยมันก็ยังอยู่ในหมวดของกามตัณหาอยู่ค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถอธิบายได้ว่านั่นน่ะคือภวตัณหา แล้วการไม่อยากเป็นคนจนมันก็ยังอยู่ในกามตัณหาอยู่ดี มันยังไม่ใช่วิภวตัณหา แต่ความเป็นภวตัณหาจริงๆแล้วอ่ะ มันคือการที่จิตได้พบก็คือเมล็ดพืชตั้งบนผืนนาเจริญงอกงามไพบูลย์ วิญญาณโดยปกติแล้วมันจะมี4ระดับนะคะ ก็ตั้งแต่อุปาโท ทิติ อภินิพติ แล้วก็ปาตุภาโว คือพอมันเป็นปาตุภาโวแล้วอ่ะ มันถึงจะเป็นภพ พอมันเป็นภพปั๊บ มันก็จะเกิดจิต อันนี้มันลึกไปหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาประมาณว่าพอวิญญาณมันได้ภพแล้วอ่ะ นั่นน่ะคือภวตัณหา ความเป็นภวตัณหาคือการทำให้วิญญาณมันได้ภพ แค่นั้นเลย ส่วนความเป็นวิภวตัณหาคือการที่ไม่อยากที่จะได้ภพ คือมันไม่ใช่ความไม่อยากแบบหยาบๆ หรืออยากแบบหยาบๆอะ ที่มันเป็นภวตัณหาหรือวิภวตัณหา มันเป็นอะไรที่มันอยู่ในระดับของจิตมโนวิญญาณเลย ตัณหาเป็นตัวนำไป อย่างในกรณีของวิญญาณ ปกติแล้วอะ มโนอะ มันก็จะเป็นมโนอยู่อย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเคลื่อนไปไหน แต่เพราะว่ามันอาศัยตัณหาในการนำไป พอมโนกระทบกับธรรมัง มันก็จะเกิดผัสสะ การที่มีผัสสะก็คือมีวิญญาณ ในการรับรู้ธรรมังนั้น แล้วทีนี้ก็คือได้ภพ พอเจริญงอกงามไพบูลย์ จิตผูกติดกับอารมณ์ ก็เกิดเป็นภพ เจริญไพบูลย์ เพราะนั้นก็คืออาศัยภวตัณหา แม้แต่ในวันวันหนึ่งอะ เรามีภวตัณหาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ไม่ว่ากันจะเป็นการฟัง การคิด การเลือก การขยับ การมองสิ่งนั้น การได้ยินสิ่งนี้ ทุกๆอย่างมันแทบจะเป็นภวตัณหาหมดเลย ถ้าไม่มีภวตัณหา วิญญาณจะไม่ได้ภพ และถ้าไม่ได้ภพ มันจะไม่เกิดการรับรู้อะไรเกิดขึ้น ส่วนวิภวตัณหามันจะเป็นขั้นของการที่ทำสมาธิอย่างปกติในปฐมฌานก็ละกามวิตกใช่ไหมคะ ละในส่วนของกามไปก็เป็นกามราคะก็จะละกามราคะ พอขึ้นไปในส่วนของอรูปสัญญาที่เป็นอากาสานัญจายตนะขึ้นไป อันเนี้ยมันก็จะเป็นการละในส่วนของรูปราคะ ในขั้นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นของสัญญาเวทยิตนิโรธ ขั้นเนี้ยเป็นขั้นที่พยายามที่จะละอรูปราคะ คือต้องการที่จะไม่มีกาม ไม่มีรูป ไม่มีอรูปเลย แต่สุดท้ายถ้า ติดอยู่ในสัญญาเวทยิตานิโรธ โดยไม่รู้ไม่มีปัญญาที่จะเข้าไปเห็นการเกิดดับ ซึ่งในสมาธิตรงนั้นน่ะมันไม่มีอยู่แล้ว มันจะต้องมีการใช้สติในการฉลาดเข้าสมาธิและออกจากสมาธิเพื่อที่จะไปเห็นการเกิดดับตอนเข้ากับตอนออกเนี่ยแหละค่ะ ในช่วงของสัญญาเวทยิตานิโรธมันก็เลยอยู่ในส่วนของวิภวตัณหา ทีเนี้ยเราลองมองกลับมาที่ในสิ่งที่ AI สอนเราว่าไอ้วิภวตัณหามันแค่ไม่อยากเป็นสิ่งนั้น มันก็คือยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด มันเหมือนแบบเอาสิ่งที่เราเข้าใจในทางโลกๆมาพูดในเชิงที่มันเป็นตัณหาสาม ซึ่งการที่หลายๆคนไปเข้าใจแบบนั้นน่ะ มันก็อาจทำให้ทุกอย่างมันคลาดเคลื่อนไปหมด อย่างบอกว่าเราไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราอยากเกิดไปเป็นเทวดา อันเนี้ยการอยากเกิดเป็นเทวดา มันก็คือการอยากที่จะไปรับสัมผัสที่มันเป็นกามคุณในลักษณะของเทวดา หรือถ้าพ้นจากความเป็นเทวดาที่เป็นกามภพไปแล้ว ก็จะไปติดอยู่ในส่วนของรูปราคะอีกอยู่ดี ซึ่งนั่นมันก็ยังคงเป็นภวตัณหา มันยังไม่ถึงขั้นเป็นวิภวตัณหา ทีนี้ในแง่มุมของวันนี้ฟ้าอยากจะมาพูดแค่ว่าการที่ศึกษาธรรมะ เอาเฉพาะคนที่ศึกษาเพื่อที่จะหลุดพ้นนะ ไม่ใช่ศึกษาเพื่อที่จะไปข่มใครหรือศึกษาเพื่อที่จะไปกล่อมใจใครหรือปลอบใจใครอะไรแบบนั้น คือถ้ามองในธรรมะที่มันเป็นธรรมชาติ เป็นความจริง ก็อยากให้เข้าใจว่ายิ่งมันลึกเท่าไหร่ AI ยิ่งตอบเราไม่ได้ค่ะ มันจะลึกเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ จนแม้แต่ AI ก็ไม่เข้าใจ เพราะฟ้าเองก็เคยลองพูดคุยกับ AI ในแง่มุมที่ลึกมากๆมาแล้ว ซึ่งเขาก็จะตอบวกไปวนมา ซึ่งมันจะทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้ แล้วถามว่าเราจะไปเข้าใจตรงนั้นจริงๆได้ยังไง วิธีที่ฟ้าทำนะ คือถ้าเราเสพครบสั่งสมสุตตะมาแล้ว เราก็ไปนั่งสมาธิเจริญภาวนา เจริญสมาธิ เมื่อเจริญสมาธิเหมือนที่ฟ้าเคยพูดว่า มันจะทำให้เกิดเป็นการวิจัยธรรมะที่เป็นลักษณะของยถาภูตญาณทัศนะ ทีเนี้ยความจริงของธรรมชาติ มันจะทำให้เราเข้าใจเองในสมาธิ เพียงแต่ว่าถ้าเบื้องต้นแล้วเราไม่มีพื้นฐานความรู้ใดๆที่มันเป็นสุตตะที่เป็นคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้ามาก่อนเลย แล้วไปนั่งสมาธิ อันนี้มีโอกาสหลงแล้วก็ยึดได้ง่ายมากๆ เพราะอย่าลืมว่าแม้แต่วิตกวิจารณ์เนี่ยก็เป็นที่ตั้งของอุปทานหรือการยึดเหมือนกัน อยากให้เข้าใจว่าเบื้องต้นคือต้องไปศึกษาไปสั่งสมสุตตะมาก่อน แล้วก็รักษาศีล พอรักษาศีล ศีลเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อเป็นข้อปฏิบัติ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสมาธิเลย คือถ้าสมมุติว่าศีลไม่ดี อกุศลมูลมันจะฟุ้งขึ้นมาได้ตอนทำสมาธิ แต่ถ้าศีลดี ศีลครบ มันจะไม่มีอะไรฟุ้งขึ้นมาตอนทำสมาธิ มันจะไม่รบกวนสมาธิพูดง่ายๆ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทำสมาธิแล้วฟุ้งซ่านไปเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นอกุศลนั่นก็คืออกุศลมูลเยอะนะ ก็จะต้องปรับปรุงโดยการที่รักษากายวาจาใจให้ดีก่อน ถ้าคนที่นั่งสมาธิแล้วบางทีอาจจะยังฟุ้งอยู่ แต่การฟุ้งของเขามันดันเป็นฝั่งกุศล อย่างเช่นฟุ้งไปคิดใคร่ครวญธรรม เหมือนตั้งใจว่านี่นะเราจะเจริญสมาธิโดยใช้อานาปานสติเป็นฐาน แต่ก็ยังฟุ้ง แต่ฟุ้งของเขาคือฟุ้งไปใคร่ครวญธรรม อันนี้มันยังอยู่ในหมวดของกุศลอยู่ แสดงว่ากุศลมูลเขาเยอะแล้ว แต่ก็ฝึกในการละแม้แต่สิ่งที่เป็นกุศลนั้นได้เพื่อที่จะตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวให้ได้ หรือละภพละชาติละนันทิในส่วนของขันธ์อื่นๆไปเพื่อที่จะดำรงอยู่ในอานาปานสติเป็นฐานเพื่อเข้าสู่สมาธิ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คกุศลมูลกับอกุศลมูลง่ายๆเนาะ แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าถ้าต่อไปนี้มีอะไรที่สงสัย อยากจะให้ปรึกษากับคนที่เรารู้ว่าเขามีสุตตะ มีคำของพระพุทธเจ้า ก็คือได้เสพคบมาได้ฟังมาหรือว่าได้อ่านจากพระไตรปิฎกมา ที่เขาจะต้องแยกออกด้วยนะว่าอะไรเป็นคำแต่งใหม่อะไรไม่ใช่ คือคำแต่งใหม่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปแอนตี้ทั้งหมด แต่ถ้าอะไรที่มันไม่สามารถลงได้เลยกับคำของพระพุทธเจ้าอ่ะ เราก็ต้องทิ้งไป แต่อย่าให้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจรู้สึกไม่ดีอะไรแบบนั้นอ่ะ ไม่ต้องแค่ทิ้งไปเลย เพราะว่าสิ่งที่เราต้องรักษาที่สุดคือใจเราเอง เราจะต้องไม่มีความหงุดหงิด ความไม่พอใจเกิดขึ้น ถ้าอะไรที่มันเป็นเหตุให้เราหงุดหงิดหรือไม่พอใจ ก็พยายามอย่าไปผัสสะ อย่าให้อายตนะไปผัสสะกับสิ่งนั้น อาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้นะคะ ถ้ามีกัลยาณมิตรก็ควรปรึกษากับกัลยาณมิตรว่าข้อธรรมนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม หรือมีมุมมองไหนที่สงสัยก็ให้ปรึกษากับกัลยาณมิตร ไม่ใช่ว่าไป หักล้างกับเขาทันทีนะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะไม่อยากคุยด้วยเนาะ ให้ใช้เป็นลักษณะของการถามจะดีกว่า เพราะว่าการถามมันทำให้เราได้คิด และก็ทำให้ผู้ที่ถูกถามได้คิดด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นการที่รู้สึกว่าถูกตัดสินโดยคนอื่น หรือว่าให้เรารู้สึกว่าขัดแย้งจนไม่อยากพูดคุยกับคนที่เขามาตัดสินเราอะไรแบบนั้น ถ้าเราไม่สามารถหากัลยาณมิตรได้ ก็ใช้พระธรรมคำสอนเป็นกัลยาณมิตร ก็คือไปศึกษาเลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไร จุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าสอนเสมอ ก็คือการหลุดพ้นไปจากสิ่งที่เป็นการปรุงแต่งทั้งหลายนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่น แสดงว่าอันนั้นไม่ตอบโจทย์เป้าหมายที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น ก็สามารถจับหลักแบบนี้ก็ได้นะคะ ยิ่งธรรมะที่ลึกเท่าไหร่ เราจะยิ่งไม่สามารถถามใครได้ และไม่สามารถที่จะถามได้แม้แต่ AI เพราะ AI คือระบบประมวลผลที่ใช้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันอาจจะเอามาทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ถูกบ้างผิดบ้าง มาปะปนกันได้ แล้วการที่เราไปเชื่อ AI ที่ไม่ได้มานั่งปฏิบัตินั่งถือศีลนั่งสมาธิแบบเราอ่ะ ก็นะ สิ่งที่เราจะใช้เพื่อการหลุดพ้นไม่ใช่การคิดใคร่ครวญแบบวิตกวิจารณ์ ไม่ใช่มานั่งประมวลในหัว แต่มันคือการเห็นจริงๆในธรรมนั้นๆ โดยอาศัยสติเป็นเครื่องตั้ง และใช้ธรรมวิจยะต่อไป เมื่อปัญญาสมบูรณ์มันต้องอาศัยญาณทัศนะที่เป็นยถาภูตญาณทัศนะ ทำให้เกิดอาสวัคยญาณ แล้วก็ทำให้เกิดวิมุตติญาณทัศนะต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นคือฝึกปฏิบัติและทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็เลือกเอาว่าจะใช้ธรรมะเพียงเพื่อปลอบใจตัวเองไปวันๆ หนีออกจากทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ หรือว่าจะใช้ธรรมะเพื่อเห็นความจริง เพื่อที่จะเข้ามาปฏิบัติและหลุดพ้นออกไปจากทุกข์ทั้งปวงได้จริงๆ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกแบบไหน เพราะว่าฟ้าเข้าใจว่าแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกัน แม้แต่หลายคนที่เข้ามาปรึกษาฟ้าเรื่องการทำสมาธิ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าทำสมาธิไปเพื่ออะไร หรือบางคนไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการหลุดพ้นด้วยซ้ำ ซึ่งฟ้าเองก็อาจจะให้คำแนะนำได้ไม่มาก สิ่งที่ฟ้านำคำของพระพุทธเจ้ามานำเสนอหรือถ่ายทอดออกมา ทั้งหมดนั้นมันเป็นธรรมะที่ใช้เพื่อการหลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อแค่หนีออกจากทุกข์ชั่วคราวอะไรแบบนั้น ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะวางเป้าหมายแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่วิธีการที่เราไปยึดติดว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น เป็นแบบนั้นไม่ใช่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเป้าหมาย ความเข้าใจและการเห็นความเป็นจริงจริงๆ โดยที่เราไม่ได้ไปยึดติดกับความคิด ความทรงจำ หรือแม้แต่สิ่งที่ใครก็ตามสอนเรามา แม้แต่ธรรมะ สุดท้ายก็ยังต้องวาง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่าการศึกษาธรรมะเป็นสิ่งที่ควรใช้เพื่อการหลุดพ้น ฟ้าเองก็ไม่รู้ว่าช่องรู้ธรรมจะไปต่อได้อีกแค่ไหนนะคะ แต่ก็อยากจะเอามาพูดในส่วนที่เรามีความเข้าใจ เพราะว่าอาจจะมีคนที่มีอินทรีย์หรือมีกำลังที่แก่กล้ากว่าฟ้า แล้วแค่ได้ยินเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่ฟ้านำมาเล่าเนี่ย เขาอาจจะไปได้ไกลกว่าฟ้าก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ฟ้ายังมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อฟ้าอยากจะมาขัดแย้งใครหรือว่าอยากจะมาแอนตี้ช่อง AI ทั้งหมด อย่างที่ฟ้าบอกว่าช่องที่เขาคัดกรองดีก็มี ส่วนช่องที่เขาไม่คัดกรองอะไรเลยก็เยอะ เพราะฉะนั้นการฟังหรือการศึกษาธรรมะอย่าลืมตรวจสอบด้วยตัวเองตามหลักกาลามสูตรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ